หยกเพชรมวยไทยแอคทีฟพบกับนักชกจากประเทศฮังการีครับแพทริกซาน่า วันนี้ดูแล้วกาจ้วงให้หลับนะครับแพทริกซาน่านะครับเกรงหมัดขวาไว้แน่นเลย
แน่นอนครับ แน่นอนครับ เพิ่มเติมเสริมแต่งอีกมากมายครับ แม่นานๆจะเคลื่อนทัพไปพบ
ระบบการให้คะแนนนี้เราให้คะแนนกันทุกยกนะครับ
ครับ
ไม่ได้ดู ผลการแข่งขันแบบประเภทเหมารวมนะครับดูเป็นภาพรวมนะครับเราดูจากคะแนนทุกยก แข้งขวามาแล้วครับหยกเพชรครับ แต่ดูแล้วแพทริกไม่กลัวครับวันนี้ อยากจะแลกแล้วครับ
อ่าครับ ก็เคยสัมผัสกลิ่นกายกันมาแล้วนะครับ จะถอนแค้นให้หายคาใจครับโอ้ย ที่เหลือนี่เขาก็จะดูแต่ละยกแต่ละยกนะครับดูครับลูกขยันนะครับแพทริกมาแล้ว อ่าครับมีศอกงัดเลยครับทางด้านของหยกเพชร
ดูครับเตะตัดขาไปเรื่อยๆนี่อาจจะมีผลนะครับ หยกเพชรนี่ก็ไม่ได้ต่อยห้ายกมาก็แหมก็พอสมควรเลยครับ โอ้ ลูกนี้เตะขวาสูงสวย สับไปอีกทีนึงครับต้นขา ต่อยลำตัวโอ้โหเริ่มจะมาทีเรื่อยๆแล้วครับอาวุธของแพทริกซาน่า
ครับ แม่ได้สี่คืนเอ้
อ้าวมาซ้ายครับเต็มๆครับ
ย นี่แหละครับ โอ้โหกำลังจะบอกว่าได้สี่คืนหนึ่งยังไงก็ไม่กำไรครับ เรียบร้อยครับนับสาวกับบอลุกแล้วครับแบบนี้จบเลยครับ หายคาใจครับน็อกยกสองครับ โอ้โหเดี๋ยวดูภาพช้าๆชัดๆเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้สะใจครับ
น่าจะเป็นต้นขานะครับคุณเชื้อชายครับ
ทีกองเชียร์กันกับแฟนๆหน้าจอช่องแปดโดนอะไรครับ โอ้เตะพับ นอกนะครับดูนะครับยก โอ้ยเข้าข้อพอดีครับ แม่นั่นแหละครับเอามือกุมขาเลยครับปักเข้าไปครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ นี่ครับ เข้าบานพับพอดีครับศูนย์รวมเอ็นแล้วครับตรงนั้น ไม่ใช่ศูนย์รวมนาฬิกาครับ ไปเข้าข้อเข้าบานกันกับแฟนๆหน้าจอช่องแปดโดนอะไรครับ โอ้เตะพับ นอกนะครับดูนะครับยก โอ้ยเข้าข้อพอดีครับ แม่นั่นแหละครับเอามือกุมขาเลยครับปักเข้าไปครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ นี่ครับ เข้าบานพับพอดีครับศูนย์รวมเอ็นแล้วครับตรงนั้น ไม่ใช่ศูนย์รวมนาฬิกาครับ ไปเข้าข้อเข้าบาน
We have a winner by way of knockout in round number two from the blue corner, Hungary, Patrick Sana. ยินดีด้วยนะครับผมกับแพทริกจากประเทศฮังการีครับ